สวัสดีครับ ช่องหยงคนรักงัวควายนะครับ วันนี้วันที่ 22 ธันวา 2563 นะครับ นี่ก็สิมาเปิดราคางัวครับ แม่ท้อง ท้อง 9 เดือนแล้วครับ ยังบ่คลอดเลย เดี๋ยวสิมาเปิดราคาแม่นี่นะครับ เปิดราคาทุกแม่ครับ ราคาทุกแม่ครับ ใส่เบิ่ง ท้องปีศาจแดงครับ 9 เดือนกว่าแล้ว ยังบ่คลอดเลยครับ ใหญ่ๆ ครับ สูง 153 ครับ ใครต้องการไซส์ใหญ่ๆ ครับ ทับพ่อปีศาจแดงไว้นำ ใบหลอดครบนะครับ เชื่องครับ แม่นี่เชื่อง ท้อง 9 เดือนแล้ว ยังบ่คลอด เลยกำหนดมาได้ประมาณเกือบ 10 มื้อแล้วครับ น่าจะสีเสือ สีมันจะออกเม็ดข้าวเปลือกครับ ออกเหลืองๆ แข้งขาใหญ่ๆ ครับ นมสี่เต้า ท้ายเพิ่นก็ย่อนแล้วนะครับ ยังบ่คลอด ท้ายเริ่มย่อนแล้ว นี่เบิ่งหางเพิ่น ลำโตสูง 153 นะครับ ใครสนใจก็เข้ามาเบิ่งได้นะครับ แม่นี่เปิดไว้ที่ 79,000 บาทครับ 79,000 ครับ จะใส่เบิ่งตัวต่อไปนะครับ นี่น้องเมย่า น้องเมย่าจดส่งเอฟอยู่นะครับ ตอนนี้ ตีเบอร์เรียบร้อยแล้ว อยู่มานาน ใบก็จะมานะครับ น้องเมย่าเปิดไว้ที่ 59,000 บาทนะครับ น้องเมย่าสีเข้มๆ ครับ สีเข้มๆ แผลกำลังตกสะเก็ดนะครับ แผลที่ตีเบอร์ สูงประมาณ 130 ครับ น้องเมย่า เป็นลูกของลอตโต้ครับ หน้าตางามๆ สวยๆ นี่ครับ เปิดไว้ที่ 59,000 บาทครับ ใครสนใจก็เข้ามาต่อรองได้นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวต่อไปนะครับ ครับ เป็นลูก CY096 นะครับ อายุประมาณ 20 เดือนแล้วครับ อายุเพิ่น 20 เดือน ตอนนี้ก็ผสม YZ116 ไว้นะครับ เพิ่งผสมไปมื้อสองสามมื้อที่แล้ว เป็นลูก CY096 ใผที่มักท้ายใหญ่ๆ หางใหญ่ๆ ครับ กินหญ้าก็เก่ง กินเป็นทุกอย่างครับ งัวแม่นี่ เปิดราคาไว้ที่ 79,000 บาทครับ 79,000 บาท สูงประมาณ 145 นะครับ ลูก CY096 ผสม YZ116 ครับ รอผ่านรอบนะครับ สถานะตอนนี้ ใครสนใจก็เข้ามาเบิ่งได้ที่บ้านห้วยสะเหลาครับ ตำบลหนองบอน อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0934355781 ครับ 0934355781 ครับ ใครสนใจก็เข้ามาต่อรองกันได้นะครับ ลูก CY096 ผสม YZ116 นะครับ กินเป็นเหมือนครับ หญ้าเฟือง หัวอาหาร เพิ่นกินเบิดทุกอย่าง กินเก่งนำ อ้วนครับ หนาๆ เลยครับ หน้าตาสวย สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ